เราจะมาอธิบายตัว โปรแกรมนะครับ ตัวระบบนะครับ ระบบเก็บส่งพัสดุนะครับ เวลาเรามีพัสดุที่ส่งมาจากเคอรี่ไปรษณีย์ Shopee พวกนี้นะครับ มาส่งมาที่องค์กรของเราเนี่ย เราก็ต้องเดินไปที่จุดองค์กรของเรานะครับ ตรงจุดที่ไปรษณีย์มาส่งเนี่ย ในบริษัทเราหรือว่าในสถานที่ทำงานของเราเนี่ย คราวนี้เราก็ต้องเสียเวลามานั่งดูครับว่าเฮ้ยของมาส่งหรือยังหรือว่ามีคนโทรมาแจ้งนะครับ คราวนี้เราก็ทำระบบขึ้นมาว่าเฮ้ย ให้ทุกคนเนี่ยดูเข้ามาในระบบได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งมาทางไลน์นะครับ ว่าเวลามีของมาส่งที่ทำงานของเราแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเดินดูให้เสียเวลานะครับ หรือว่าโทรหากัน คราวนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าบอกนะครับว่า มีของอะไรมาส่งบ้างครับ โดยสามารถ ซอสได้ตามแผนกนะครับ แบบนี้ ก็กดค้นหาได้นะครับ นี่ครับก็เป็น Data Table คราวนี้เข้าไปในระบบดีกว่าครับเข้าสู่ระบบ ครับ ว่าทำงานระบบทำงานยังไงนะครับ ก็ไปที่ Admin ครับ แล้วก็ password ครับ123นะครับ คราวนี้ก็เป็นหน้าแดชบอร์ดธรรมดาธรรมดาครับ ไม่มีอะไรนะครับ หน้าแดชบอร์ดก็จะบอกว่ามี เจ้าหน้าที่กี่คนนะครับ มีกี่แผนก มีพัสดุกี่อันแล้วนะครับ คราวนี้ไปที่ผู้ใช้งานก่อนนะครับ เข้ามาที่ผู้ใช้งาน เพิ่มผู้ใช้งาน เราก็สามารถเข้ามาเพิ่มผู้ใช้งานได้นะครับ ว่า ในบริษัทเรามีใครบ้างนะครับ สมมติว่าผมลบทิ้งก่อน เราสังเกตดูครับว่าเราลบทิ้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีพัสดุค้างอยู่ในระบบนะครับ เนี่ย มันมีเจ้าของอยู่ครับ ก็เลยไม่สามารถลบได้เดี๋ยวเราลบไปที่พัสดุก่อน ลบพัสดุก่อน เราค่อยมาลบคนนะครับ เห็นไหมครับ คนถึงจะลบได้ ผมลบหมดแล้ว ตอนนี้ เราจะมาเพิ่มพนักงานนะครับ ก่อนเพิ่มพนักงานเรามาเพิ่มแผนกก่อนนะครับ มาเพิ่มแผนกก่อน ผมลบแผนกให้หมดเลย เหลือ webmaster ไว้อันเดียวพอ ต่อไปเราก็เพิ่มแผนกก่อนนะครับ เช่นมีการเงินนะครับ มีการเงิน มีช่าง นี่ครับ สมมติมี2แผนกนะครับ ต่อมามาเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปโหลดรูปผู้ใช้งานนะครับ เราก็กดเบานะครับ อัพรูปไป เสร็จแล้วก็ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็อาจจะเป็นผู้ใช้งานของรหัสของพนักงานเขานะครับ อาจจะเป็นรหัสพนักงานก็ได้ครับ 001 นะครับ รหัสผ่าน 001 รหัสพนักงานก็ 001 อะไรอย่างนี้ครับ ชื่อ นาย พนักงานธรรมดา แผนกครับ การเงิน เป็นพนักงานธรรมดานะครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็เข้ามาแล้ว มีพนักงาน1คนแล้ว คราวนี้พนักงานก็กดลบหรือแก้ไขก็ได้นะครับ สมมติว่าวันหนึ่งเขาย้ายแผนกครับ ไม่ใช่การเงินแล้วเขาอยู่ซ่อมบำรุงนะครับ เห็นไหมแผนกเขาก็เป็นซ่อมบำรุงแทนแล้ว ต่อมามีพัสดุเข้ามาครับ พัสดุเข้ามาปุ๊บ กดคำว่าเพิ่มพัสดุ เราจะอัปโหลดรูปหรือไม่อัปโหลดรูปพัสดุก็ได้นะครับ พัสดุเนี่ยส่งมาหาใครครับ มาหานายธรรมดานะครับ เนี่ยนายธรรมดา นายพนักงานธรรมดาครับ แผนกซ่อมบำรุง รายละเอียดนะครับ ก็เป็นกล่อง พัสดุกล่องใหญ่ อะไรก็ว่าไปนะครับ หมายเลขพัสดุ มีไหม ไม่มีก็ ขี้เกียจขีด ไม่ขี้เกียจเขียนก็ขีดไปนะครับ ถ้ามีก็เขียนไปครับ จะเป็น ET 1 แล้วก็ TH อะไรก็ว่าไปครับ เรากดบันทึก นี่ครับ มันก็เข้ามาแล้ว คราวนี้เราไปดูที่หน้าบ้านนะครับ ดูที่หน้าบ้าน เห็นครับ มันก็มีพัสดุเข้ามา ก็ search ครับ ของแผนกพัสดุ ของแผนก ช่างซ่อมบำรุงครับ ก็จะมีพัสดุถึงใครครับ ถึงนายธรรมดา คราวนี้เรา add เพิ่มมาอีกนะครับ add ไปอีกคนหนึ่งนะครับ 002 002 นะครับ รหัสพนักงาน 02 ชื่อนาย อนุมัติห้องประชุมแล้วกันนะครับ เป็นแผนกการเงินนะครับ มาแล้ว2คน มีการเงินซ่อมบำรุง คราวนี้ไปที่พัสดุครับ เพิ่มพัสดุเข้ามาใหม่ ส่งถึงที่นายอนุมัติครับ เลขพัสดุ T ซองเล็กไปก็ว่าไปครับ ถึง ก็เข้ามาแล้ว ต่อมาครับ เราก็ไปที่หน้า search ดูแล้วก็ขึ้นมา2คน แล้วก็ search ครับ การเงิน มีของใครเข้ามาแล้ว ซ่อมบำรุงมีของใครเข้ามาแล้ว ประมาณนี้นะครับ หรือว่ากด search ดูก็ได้ครับ ชื่อครับ search ตามชื่อ search ตาม รหัส ET 125เห็นไหม ต่อไปเรามาลองใช้แจ้ง เตือนใน LINE นะครับ แจ้งเตือนใน LINE ให้เราใส่โทเค็นลงไปนะครับใส่โทเค็นลงไปเลย นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนใน LINE เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีพัสดุแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เพิ่มพัสดุใหม่นะครับ เพิ่มไปที่นายอนุมัตินะครับเลขพัสดุคือ3333นะครับ รายละเอียดใส่เข้าไป กดบันทึกครับ เห็นไหมครับมันก็แจ้งมาที่ LINE เลยทันทีนะครับ มีพัสดุใหม่หมายเลขพัสดุ3ถึงนาย แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวระบบ เป็นระบบอะไรดีครับเป็นระบบแจ้งนะครับแจ้ง ครับเป็นระบบแจ้งเตือนว่า มีพัสดุหรือว่ามีสิ่งของเข้ามาส่ง นะครับให้เรานะครับ